สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นเดือนแรกของปี หกห้า นั่นเองนะครับสำหรับการ ซื้อหุ้นแบบ ดี ซี เอ นะครับในพอร์ตลงทุนหุ้นของผม ต้องยอมรับว่าช่วงต้นปี หกห้า นะครับ ภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็เปิดออกมาค่อนข้างสวยมากๆเลย ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยดัชนีเซ็ตจะขึ้นไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดในเดือนมกราคมเลยเหรอ อะไรแบบนี้นะครับ แต่พอผ่านมาได้สักระยะหนึ่งเกือบกลางๆเดือนมกราคมนะ ก็มีแรงขายออกมานะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ภาพรวมของดัชนีเซ็ตมีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ลงมาหาแนวรับสำคัญเลยนะ เพราะว่ามันก็คือตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ แถวๆบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนั่นเอง ซึ่งณบริเวณนี้ถามว่าน่าสนใจไหมสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย น่าจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ น่าสนใจในการเข้ามาสะสม แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายวันนะของภาพรวมดัชนีเซ็ตนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันก็ยังลงมาเหมือนจะยังไม่สุดนะครับ เหมือนว่าน่าจะลงไปได้อีก ซึ่งส่วนตัวผมเองคิดว่าน่าจะเป็นการซึมๆลงแล้วหลังจากนี้นะครับ น่าจะเกาะแถวๆเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันแบบนี้ไป อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ แต่คิดว่าน่าจะสามารถกลับขึ้นมาได้ สำหรับใครที่เน้นในการถือลงทุนยาวนะครับ อาจจะใช้จังหวะช่วงที่เขามีการย่อลงมาแบบนี้แหละ ในการเข้ามาสะสมได้นะครับ ส่วนใครที่เก็งกำไรก็ถือว่าจังหวะณบริเวณนี้ก็น่าสนใจในการสะสมเพื่อเก็งกำไรได้เช่นกันนะครับ แต่อย่าลืมนะ ธุรกิจการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะย่อลงมาแบบนี้อยู่ในจังหวะที่น่าสนใจก็ตาม แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับ ที่มีโอกาสจะเข้ามากระทบทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ย มีโอกาสปรับตัวลงไปได้อีกนั่นเองนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย สำหรับพอร์ตลงทุนหุ้นของผมนะครับ รอบนี้ก็ซื้อเข้ามาเหมือนเดิมนะ ก็คือสี่หุ้นเหมือนเดิมนั่นแหละ หุ้นตัวแรกที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น บี ที เอส นะครับ ซื้ออยู่ที่จำนวน ห้าสิบสอง หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ เก้าบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ นะ ซื้อเข้ามาอยู่ที่ แปด หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น พี ที นะครับ ซื้อเข้ามา หนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ หกบาทห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ที่ซื้อเข้ามาในวันนี้ก็คือหุ้น พี ที ที ซื้อเข้ามาอยู่ที่ สิบ หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับหุ้น พี ที นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาว่าทำไมถึงซื้อหุ้นตัวนี้ ก็ต้องเท้าความกลับไปที่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าช่วงเดือนไหนนะ ผมถือหุ้น วี ไอ เอช อยู่ก่อนนะครับ เป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลราคาก็มีการปรับตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ปรับตัวค่อนข้างสูง จากปัจจัยบวกที่เข้ามาหนุนนำนั่นแหละครับ พวกวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยทำการขายออกมา หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจเข้ามาซื้อหุ้น พี ที ด้วยความที่ว่าเราอยากจะหาหุ้นที่เป็นกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็มีพื้นฐานที่ดีนิดนึงนะครับ แบบไม่ใช่บริษัทขนาดใหญ่ แล้วก็ให้ปันผลค่อนข้างน่าสนใจอะไรแบบนี้ ซึ่งหุ้น พี ที ก็ตอบโจทย์ตรงนั้นไป ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามา ดี ซี เอ กับหุ้นตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับด้วยความที่มันเป็นหุ้นขนาดกลางๆไปหาเล็กเลยแหละ หุ้นตัวนี้มันก็เลยจะมีวอลลุ่มในการซื้อขายค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปซื้อมันจะค่อนข้างยากนะ ในการที่เราจะเข้าไปซื้อแบบเศษหุ้นนะครับ ส่วนใหญ่ผมเองก็จะเข้าไปซื้อแบบเต็มเต็มหลอตเลยนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยหน่วยอะไรแบบนี้ สำหรับหุ้น พี ที นะ ปัจจุบันนะครับ พอร์ตของผมตอนนี้นะ หุ้น บี ที เอส นะครับ ก็มีจำนวนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยนะครับ ราคาต้นทุนก็คือ สิบ บาท เจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานเนี่ยอยู่ที่ เก้า บาท สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะตอนนี้นะครับ บี ที เอส ของผมก็ยังติดลบอยู่ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ นะครับ มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกสิบสี่ บาท สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานของหุ้น ซี พี โอ ณ ปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทต่อหน่วย ซึ่งตอนนี้หุ้น ซี พี โอ ในพอร์ตของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ แปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาในส่วนของหุ้น พี ที นะครับ ตอนนี้ผมมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หก บาท สอง สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาบนกระดานก็คือ หก บาทต่อหุ้นนะครับ ณ ตอนนี้หุ้น พี ที ของผมก็ยังติดลบเช่นกันนะครับ ก็ติดลบหน่อยๆเนาะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมในส่วนของหุ้น พี ที นะ ในระหว่างเดือนเนี่ยราคาของเขาค่อนข้างที่จะเหวี่ยงพอสมควร ด้วยความที่วอลลุ่มมันค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาที่ซื้อขายกันเนี่ย ราคามันก็จะเหวี่ยงอะไรแบบนี้ คือเข้าใจว่าหุ้น พี ที ของผมเนี่ยในระหว่างเดือนนะครับ ขึ้นไปบวกสูงสุดประมาณ สองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่สุดท้ายคือก็ลงมาติดลบเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ติดลบหน่อยๆเนาะ มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ นั่นก็คือหุ้น พี ที ที ณ ปัจจุบันนะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อย สี่สิบสี่ หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบแปดบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งหุ้น พี ที ที ในพอร์ตของผมนะครับ ก็เป็นตัวเดียวนะในพอร์ตที่เป็นสีเขียวนะตอนนี้ ซึ่งก็บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับ พอร์ตหุ้นของผมตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่ต้นทุนรวมก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาท โดยภาพรวมก็ติดลบเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนหลายๆเดือนที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยบวกแค่ช่วง สองสาม เดือนแรกมั้งที่ผมเริ่ม ดี ซี เอ นะครับ อย่างไรก็ดีก็ยังไม่ท้อครับ จะรอดูวันที่มันเขียวแล้วก็แบบเขียวเข้มๆเลยอะไรแบบนี้ นะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นของผมในเดือนมกราคมนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ดีในช่วงนี้การลงทุนก็ระมัดระวังด้วยนะ เพราะมันมีทั้งข่าวทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงแหละ แล้วก็ในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นก็เข้าไปใกล้กับแนวต้าน มันก็มักจะมีแรงขายออกมา ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่พวกเราก็ต้องระมัดระวังกันแหละนะครับ ในการลงทุนของเราเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยในที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ